สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าครับ วันนี้ เด็กๆไปไหนดีครับวันนี้ สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้พอดี เช้านี้เรา มีเรื่องที่ อ่า มีเรื่องที่ชาวบ้านเขาให้ช่วยนะครับเขาบอกว่า ต้นไม้หักคาถนนนะครับ แจ้งความตามมาแล้วก็รถสัญจรไม่ได้นะครับ ก็เลยว่าให้เราช่วยนะครับเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไง นะครับ แต่ว่า มองไปมองมาก็เห็นพี่ยายของเรานี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพี่ชายของเราจะช่วยได้ไหมตามกันไปเลยครับ ไปพี่โดมา พาพี่โดไปดีกว่าครับ เพราะว่า คนที่เก่งที่สุดในซุ้มของเราคือพี่ใหญ่ของเรา นะครับ ว่าจะเอาไอ้เจ้าจิ๋วไปลากก็ไม่รู้ยังไง ไปดูว่าต้นไม้มันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม พี่โดของเราก็จะมีความชำนาญ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่าพี่โดจะเป็นยังไง ไปแล้วครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องไปถูร่างกายก่อน เช็คระบบก่อนครับว่าเป็นยังไง โอ้กิ่งไม้เบ้อเร่อจะเอาลงยังไงครับผมติดถนน ติดถนนจะเอาลงยังไงเนาะ มาดูว่าพี่โดจะไปไหมเอาถูก่อนลูกพี่ถูก่อน ถูกำลังก่อนเดี๋ยวพ่อไปเช็คก่อนเช็คงานก่อน ที่สำคัญเนี่ยมันต้องมีเตนนะครับนี่เตนอยู่ไหมแค่นั้นเอง จะเอาฝั่งไหนนะครับดึงออกมา ดึงไปนี้ ค่อยออกนะครับ ไม่ต้องผูกข้อนี้ มา ฮะมานี่เร็ว ฮะ แล้วพี่โดเลือกมาเลยครับมา เอา ถอยเฮานิ่งเฮาเฮาเฮาย่อง เฮานิ่งเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะดึงขึ้นแล้ว เดี๋ยวชอบไปดูครับถอยถอย มา มาเร็วมามามาเบนมาเบนมา อีปะมาเนี่ยมามามาเออมา มาเร็วมา มาเร็วมา เฮ้ย ถึงไปอึ๊บ อึ๊บ เอา ไปดึงมา เอานิ่งเอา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  เอานิ่งเออเอาเอา เอาขาดแล้วครับหลุดแล้ว หลุดแล้วทีนี้จะเอาไปทิ้งตรงไหนครับทีนี้ จะไปทิ้งตรงไหนนี่ จีแม่จีแม่เยี่ยงแม่โก้อยู่แล้ว นี่นะครับหลุดแล้วถอยมา ถอยมาถอยมา อะไรนี่ยังไม่ได้รู้เรื่องเลยกระตุกนิดเดียวหลุดแล้วถอยมาดู พี่โดบอกยังไม่ได้รู้เรื่องเลยกระตุกนิดเดียวหลุดแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเอาพี่โดงัดนะครับผมเอา เก็บไปฮึ เก็บไป เออสูงบนฮึ เก็บไปฮึสูง บนสูงบนสูงอ่ะสูงฮึไปฮึเก็บสูง สูงไป สูงก้มไปเออสูงไป งดเลยแมวลงสูงไป ฮัดเออเออสูงไปฮึ แมวลงไป แมวลง แมวลง แมวลงไป ฮึไปฮึ ฮึเออ เก็บอีกแมวลงอีก แมวลงแล้วแมวลงเก็บบนสูงเก็บเออเก็บไปฮึไปฮึ ฮึไป เก็บบนสูง เออสูงเออ เก็บไปฮึเก็บอีก เก็บล่างไปบนสูงไป สูง สูงเอา สูงเอา เอาเร็ว เอาละครับวิชาช้างซีโดเอาเร็วเออ เออปะปะปะ พอพอพอ ปะ เออถอยมา ถอยมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้เบนไปฮึ เงื้อไปเออซ้ายไปเก็บแล้วนี่เอาเก็บบนสูง บนสูง เก็บบนสูง เอาหนึ่งเอาเออบนสูงฮึ เก็บเร็ว เก็บถอยเก็บเก็บแมวลงขาดเอาฮึบนสูงเก็บ เก็บเออเก็บเก็บเออเก็บเออสูงไป ขึ้นไปแมวลง ฮึ เก็บไป ฮึ มาลูกมา ขึ้นไป มาขึ้นมา มา มา ขึ้นมาอือ อือเอาเอาเอาพอ มามา พอแล้วพอ มามามา พอแล้วครับ เอา เออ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  มามา นะ มาลูกมา ต้นหนามนี่ช้างกินดีครับ พี่โดชอบกินต้นหนาม มามา มาเร็ว มาดูมา ไงนี่ มา มา มาเร็ว มีเรื่องอะไรพี่โดช่วยได้ครับเรื่องสังคม สงสัยต้องให้พี่โดลงผู้ใหญ่บ้านแล้วมาลูกมา มา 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 เดี๋ยวจะเอางานตรงนี้ออกครับแมวลงเออแมวลงแมวลง แมวลง แมวลงเออลุงเออ เออ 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 เออพอ พอมามามาพอแล้วมา เสร็จแล้วครับผม เคลียร์ถนนเบนมั้ย เบนเออ อืมเดี๋ยวพี่โดกินต้นน้ำแป๊บหนึ่งเอ้า นี่นะครับ ก็ช้างบางเชือกก็ไม่เป็นนะครับคำสั่งแบบนี้ไม่เป็น แต่พี่โดของเรานี่เป็นนะครับเพราะว่า ควานตั้มฝึกคู่กับทรัพย์มงคลแต่ก่อนนะครับให้ให้ช่วย งานนะครับช้างสมัยแต่ก่อนก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากการไว้ช่วยงานนะครับเป็นยานพาหนะนะครับช้างช้างเป็น อ่าตามพระราชบัญญัติคือเป็นสัตว์พาหนะนะครับตัวนี้ นะครับ ดูนะครับอันนู้นพี่ พี่ยอดยอดรักนะครับ แล้วก็ซุ้มของเราเดี๋ยวต้นสับปะรดเราจะมาวันนี้นะครับผม ลูกวัวขวานพุทธก็คลอดแล้วแต่ว่าแม่ไม่ให้กินนมนะครับ เดี๋ยวให้พี่โดกินเอาแรงก่อนนะฮะยามเช้า เดี๋ยววันนี้คงไปตัดต้นไม้ให้กับเด็กๆแล้วเนาะ นะครับให้กับเด็กๆนะครับวันนี้ควานตั้มมาคนเดียวเพราะว่าควานพุทธดูวัว วัวไม่ให้กินนมครับก็งานเข้าสิครับผม <laughs> พี่โดชอบกินต้นน้ำครับผม ไปพี่โดไป เดี๋ยวพี่โดจะเดินผ่านฝูงวัวนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่า ฝูงวัวนี่ดุเหลือเกินมาช่วยมา มาเลย มา มาเฮ้ย มาเฮ้ย เดินหน้าไปลูกกลับบ้าน อ่านะครับ ผู้ใหญ่โดครับผู้ใหญ่โด <laughs> ผู้ใหญ่โด ลูกวัวนี้ช่างไม่กลัวอะไรเลยนะครับ อีบุ๋มครับอีบุ๋ม ชื่ออีบุ๋ม ไม่ได้กลัวอะไรเลยจะวิ่งอย่างเดียว วิ่งใส่พี่โดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวพี่โดกลับบ้านก่อน โอ้ย ปล่อยเชือกคูอย่างเดียวเลย อ่าปล่อยเชือกอาเจียงอย่างเดียวเฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ยปากเอตัวใส่วุ้เอ้าโอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ไอเราช้างก็ตกใจวัวเราก็ตกใจช้างต่อนะครับเฮ้าคอยดูคอย โอ้ยบนสูงบน บนสูง เออสูง กินไหม ไม่กินบ่ลูกไป กลับบ้านไป เสร็จภารกิจแล้ว บ้าน นอนสดง่ายครับพี่โดของเรา นี่ดูหญ้าเรานะครับสวยงามมากครับขี้วัวกับน้ำบาดาลของเรา เบน เอา โอเคเอ้ยรอเด้อเจียง เอาไปเถอะไป อืม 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 เฮ้ย เรียนมวย ถอยเฮ้ย อืม อืม เฮ้ย นี่ให้รางวัลพี่โดสักหน่อย ให้รางวัลสักหน่อยถอยถอย ถอยไป ถอย ถอยมือ ก็เสร็จภารกิจยามเช้านะครับเช้านี้ ก็กราบขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่สนับสนุนผลไม้เพื่อได้มาซึ่ง ต้นสับปะรดวันนี้ขอบพระคุณครับสำหรับไลน์นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ไลน์หน้าสวัสดีครับ